เผ่าโอริเอนทั้งสามเผ่าตอนนี้มากันครบยังเนี่ย ยังเลย พวกเรายังขาดเผ่าสปีกเกอร์แมน Skibidi Toilet อีก ตอนนี้ทุกเผ่าคาเมล่าออฟไลน์หมดแล้ว ฐานทัพของพวกเราถูกทำลายกำลังจะเกือบหมด วันนี้เราจะต้องมาประชุมเรื่องในการปกป้องฐานทัพคาเมล่าแมน ฐานทัพปักหลักอันสุดท้ายของฝั่งอาริแอน Skibidi Toilet และตัวอื่นอีกมากมาย สวัสดีท่านผู้บังคับบัญชาการของฝั่ง Speaker Man ของผู้บังคับบัญชาการฝั่งทีวีแมน เขาผู้บังคับบัญชาการฝั่งคาเมล่าแมน อ่ะ มาเริ่มกัน ฉันว่าพวกเราควรทำการใช้เครื่องที่เผ่าทีวีแมนผลิตมาใหม่ในการปกป้องเขาไม่อยากจะเสียอะไร เดี๋ยวก่อน ทุกคน ฮะ เอา Skibidi Toilet มาไง มีคนอยากหาเรื่องพวกเราอย่างเป็นทางการแล้ว เห็นไหมแขนข้าขาดเลย เราไปทำอะไรมากันล่ะ ก็ข้าไปประชุมกับพวกมันมา พวกมันไม่ยอมให้ข้าร่วมทัพด้วย พวกมันทำให้แขนของข้าขาดและพัง ตอนนี้มันไม่สนใจใครแล้ว ศึกที่มันต้องการอยู่ศึกเดียว คือล้มโลกใบนี้เพื่อเป็นเอกราชให้กับตัวเอง โลกใบนี้เป็นของพวกเรามาตลอด ใช่ โลกใบนี้เป็นของพวกเรามาตลอด แต่จริงๆแล้ว ผู้ถือครองอิทธิพลโลกใบนี้ของจริงๆแล้ว คือพวกมนุษย์ ชาวโลกที่ยังคงเหลือ เรามีกฎหมายออกมาเป็นกฎหมายพรบคุ้มกันมนุษย์ที่ยังรอดอยู่บนโลก แล้วนายอย่ายิงอะไรของนาย นี่มันโต๊ะประชุมไม่ใช่โต๊ะสงครามเลย เก็บปืนซะ และตอนนี้พวกเราก็กลับมาเป็นผู้ครองโลกอีกครั้ง หลังจากที่อดีตเคยมี AI ครองโลกแล้วมาครับ ยิงบ้าอะไรของแก ฉันใส่เลน แต่ทุกคนฟังฉันก่อน ตอนนี้โลกของเราเป็นของพวกเราแล้ว เราต้องกลับให้มนุษย์มาเป็นผู้ครองโลกให้ได้ โดยการล้มทุกอย่าง เราต้องหาวิธี ให้พวกเราอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างมีความสุข ไม่ใช่มารอความตายอย่างนี้ ฉันว่า อีกไม่กี่วัน ฉันก็สามารถผลิตอาวุธอุปกรณ์ของฝั่งทีวีแมนได้ ทำไมเสียงนายเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยิน ข้าใช้เสียงตัวแปรเสียงรุ่นใหม่ล่าสุด และใช่ นายน่าจะรู้ดี เผ่าพันธุ์ของฉัน เทคโนโลยีสูง เป็นระดับต้นๆของคล้ายๆจีนในยุคอดีต เทคโนโลยีความ AI ล้ำมาก ฉันจะล้มพวกมันเอง นายคิดจะแน่ใจเหรอ แต่ขออย่างหนึ่งเถอะ ให้ไททันทีวีแมนเป็นคนที่ไม่จัดการเหล่าจีสควอต ถึงจะสามารถสงบศึกกันได้ จีสควอตแค่จะไปเอาของเอง แต่ข้าไม่ยอม ทรยศคือทรยศ ข้าไม่เอา ข้าไม่ร่วมกับเจ้า โอเค เข้าใจไหม เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ทีวีแมน ใจเย็น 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 อย่าเดือด อย่าเดือด เอ็งเกี่ยวอะไรด้วยฮะ เฮ้ย เอานอนอีก เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ปืนชัดรอนะ พร้อมตายไหม อย่าให้มีครั้งที่สอง เราไม่ใช่เผ่าสันติ เราไม่ต้องการมนุษย์ของโลก ข้าจะกลับไปอยู่แอนตาร์กติกาของข้า พื้นดินที่ไม่มีมนุษย์อยู่ และจะทำลายเทคโนโลยีทุกอย่าง ไม่ให้มนุษย์สามารถสืบพันธุ์ต่อได้ อีกไม่นานข้าก็จะสามารถใช้อาวุธ สามารถล้มพวกแอสโตได้ทั้งจักรวาลได้ พวกมันไปแล้ว ก็ไปด้วย โอ้ย ติด รอด้วย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ถอดไมค์ก่อน โอเค ได้ละ เสียงเป็นทีวีแมนปกติ โอ้ย เทเลพอร์ต